สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ จะมาทำคลิปขอบคุณผู้ติดตาม สองร้อย คน แล้วนะครับ ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ผู้ติดตามที่กดติดตามให้ผม เพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอขอบคุณผู้กดติดตามและถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ วันนี้จะมาโชว์ตัวลำเกลียว อันนี้มันจะน่าจะจบแล้วครับ เหลือขัดเงาอีกนิดนึง รอดูติดตามตัวนี้ดีกว่า เป็นสามแปดจิ๋วจะทำจะลองทำทรงสามแปดจิ๋วครับ นี่อันนี้ดอกที่ทำลำเกลียว ใช้ตอกเอาครับขอบคุณครับ ไปก่อนนะครับ